ว้ายสวัสดีจ้า วันนี้นะคะเป็นวันพักผ่อนค่ะ ดีใจมากนันที่จะมีวันชิลๆวันพักผ่อนเหมือนคนอื่นเขาบ้าง มาเจอร้านกาแฟใกล้บ้านจ้าต้องบอกว่าเป็นร้านกาแฟที่ชิลและชิคมากๆนะคะ เหมาะกับวันพักผ่อนแบบสุดๆ และไม่พลาดที่จะสั่งอาหารและเครื่องดื่มที่ร้านมาจ้า และที่สำคัญหลายๆ คนเห็นว่า แก้วอะไรเอ่ย วันนี้พกแก้วมาเองจ้ะ เพราะว่าเรามีกาแฟของเราเอง ไปไหนไปด้วย นอกจากจะพกแก้วกาแฟมาแล้วนะจ๊ะ เรายังพกนี่เลยจ้ากาแฟมาด้วย ซึ่งเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพนี้เลย WinwayCoffee ซึ่งต้องบอกเลยนะคะ ใครกังวลเรื่องของน้ำตาล กาแฟตัวนี้นะคะเขาใช้หญ้าหวานแทนน้ำตาลค่ะ และที่สำคัญนั้น ใช้น้ำมันรำข้าวแทนครีมเทียม ใครที่กังวลทั้งน้ำตาลและไขมัน บอกเลยว่าจอยสุดๆนะคะ อยากจะมีสุขภาพที่ดี ต้องมีกาแฟที่ดีจ้ะสาว เขายังมีนี่เลยค่ะ ผงแปะก๊วย ผงดอกคำฝอย และมี L-Carnitine ด้วยนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าทำให้ร่างกายของคุณนั้นมีสุขภาพที่ดี และก็ระบบเผาผลาญที่ดีค่ะ ซึ่งใครนะคะอยากจะมีสุขภาพที่ดีนะคะ ก็สามารถที่จะเลือกกาแฟที่ดีได้นี่เลยค่ะ กาแฟวินเวย์คอฟฟี่ที่ใบเตยนั้นไปไหนไปทุกที่ และที่สำคัญค่ะ อยากได้แก้วแบบนี้ต้องซื้อสิจ้าตกซองละ 5 บาทเท่านั้นเองถูกมากจ้าสาว เราจะมาเปิดซองกันต้องบอกว่าเปิดง่ายมาก ฉีก เท คน นี่เวลามาร้านกาแฟขอแค่น้ำร้อนพอแล้วจ้ะ เพราะว่าเรามีแก้วใบโปรด รวมไปถึงกาแฟ ไปไหนไปด้วยกัน ไปทุกที่ ชิมจ้ะหอม อร่อยเข้มข้น ซองละ 5 บาท ซื้อสุขภาพที่ดีได้ ต้องวินเวย์คอฟฟี่ค่ะ